เนี่ยคุณแม่ราตรีเนี่ยนะครับ พิการโดยโดนไฟฟ้าช็อตแขนสองข้างเลย
ไฟฟ้าช็อต ค่ะ
นะครับ ตั้งแต่ลูกสาวนะอุทุมพรเนี่ย
อายุได้7 ขวบ
7 ขวบตอนนี้อุทุมพร33แล้วนะฮะ
ค่ะ
ก็20 กว่าปีเนาะ
ค่ะ
โอ้ทำอะไรได้มั่งเนี่ยช่วยซักผ้าให้ลูก
ซักผ้าก็ทำได้
กวาดบ้าน
กวาดบ้านถูบ้าน
เสียหญ้าน้ำ
เสียหญ้าน้ำปลูกผัก้น้ำ
โอ นี่ปลูกผัก
ปลูกข้าวโพดก็ได้กินย้อน
ปลูกข้าวโพดด้วยนะฮะ
อันนั้นก็แม่นนั่น
ที่ดูแลนะฮะ
อยากโทรศัพท์ของ
ก็คือคุณแม่ไพบูลย์เนาะ
ค่ะผู้
ค่ะ
อ๋อคุณแม่
ดูแลแม่ไพบูลย์
เนี่ยผู้ดูแล
สวีนเด้
แม่
บ่
ไป
สวี
สวีบ่อยู่
แม่
พูด
สวีไปหน้า
สวีบ่อยู่
ถึงว่าแม่ไพบูลย์นี่ช่วยตั้งแต่อยู่กรุงเทพ
อยู่กรุงเทพ
อันนี้บ่ได้อยู่บ้านนี่ค่ะบ้าน เป็นญาติเฉยๆคนดูแลคุณแม่สวี
นี่ครับ ในจิตใจเนี่ยจิตใจไม่เคยคิดท้ออะไรเลยใช่ไหม
หมอบอ
ฮะเวตั้งแต่
ก็ คิดที่ธรรมดาคิดว่าลำบากอืม
พอเป็นบางเทื่อก็
มีนอนร้องไห้อะไรมั้งไหม
โอ้ยบ่อย
บ่อยเนาะแต่ว่าตอนนี้เข้มแข็งแล้วเนาะ
ปล่อยหน่อยก็หายแล้ว
เที่ยวน้ำตา
เป็นกำลังใจ
อันนี้ห้ามไม่ได้หรอกว่าไม่ให้ร้องไห้ละห้าม
เป็นกำลังใจ
ไม่
ไม่ได้
ให้เนาะ
หาผูกก็ร้องนี่เลย
อืม
นี่บ้านสองคอนเนาะ
ดอนสวรรค์ค่ะ
บ้านดอนสวรรค์
ค่ะ
อยู่ใกล้ๆโรงเรียนสองคอน
ค่ะสองคอนดอนสวรรค์
ตำบล
นี่อันนี้
บ้านขาม
วัดบอกวัดเลย
เฮี้ ยนหลังนี่เขตนี่ค่ะบ้านสองคอนนี่เฮี้ยนหลังนี่บ้านดอนสวรรค์
โอ้
นี่เฮี้ยนหลังนี่สองคอนเลยนี่
โอ้นี่ชายแดนกันนี่
ค่ะ
โอ้นี่เซ็นชายแดนเนาะเนี่ย
ค่ะ
โอ้ชายแดนคนละหมู่บ้านนะฮะ อยู่ใกล้ๆกันแค่นี้นะคนละหมู่บ้านนะผู้ใหญ่บ้านคนละคนนะฮะ
ใช่ค่ะ
นะครับ
เราไปเฮี้ยนเลย สบายแล้ว
โอเคครับ รายงานข่าวโดยเส้นนิจพลนะ ยังหลับอยู่เลยครับเนี่ย นะครับ ป่า